โอเค เรามาอยู่กันไม้เด็ดไม้เดิมไม้ทำมาหากินของเรากันอีก เช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มาคนเดียวอีก เหมือนเดิม มา วันนี้มาน้ำ7ค่ำนะครับวันนี้น้ำก็กำลังขึ้นอยู่ มาลองดูไม้แรกกันครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า รู้สึกว่าน่าจะโดนครับ นะ ไม้แรกก็เอาแล้วครับ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ย ไม้แรกครับ มาแล้ว ใช้ได้ใช้ได้ อุ๊ยหลุดพอดีครับ กระมงเลยครับอุ้ย อุ้ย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  สิ่งที่ตามหาครับมาแล้ว นี่ครับ มงเกมบางครับ นี่ ตอนนี้เรามาอยู่กันแถวโซนปะการังเทียมครับผม เดี๋ยวลองมาส่งลูกปลาดูครับ เมื่อกี้ก็ได้ทำการจิกไป 3-4 ครั้งเลยนะครับ แต่ว่าก็ไม่กินครับผม เห็นเชื้อลูกปลามันเยอะครับ ก็เลยลองลงเบ็ดโสกดูครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดูครับ ในจอ เชื้อลูกปลาทั้งนั้นเลยครับผม โอเค โอ้ลูกปลาทั้งนั้นเลยครับ ปลาใหญ่ไม่มีเลย ก็เลยทำการ โสกลูกปลาดูครับ นี่ ชุดผูกเองครับ โอตอบ handmade ลองดูกันครับ เห็นเชื้อลูกปลามันเยอะครับเมื่อกี้ ในจอครับขึ้นเป็นแผ่นเลย อุ้ย อุ้ยขาดว่ะ เฮ้ยปลาเลยวะ ขาดเลยครับ โอ้ขาดไปหนึ่งตาครับ แต่ว่าก็ยังติดครับผม โอ้โห ลูกปลาไม่โฉบเอาแล้วนะครับ น่าจะเป็นสากครับผม โอเคครับโอ้โหเชื้อ ดูครับ นี่ครับผมกล้องสั่น นี่ครับ รูโดนตัวเลยครับโอ้ย กินเบ็ดโสกด้วย เบ็ดตาเล็กด้วยครับสายก็เล็ก เอาแล้วครับจังหวะนี้ ปลาเลี้ยงปลากระลังเทียมครับลิ้นปันเลย ปลากระลังเทียมทำการเลยครับ อุ้ย กระมงครับ กระมงเผา จิกไม่กินครับเมื่อกี้โอ้ยกินเบ็ดชุดครับ กินเบ็ดโซครับโอ้โหจิกไม่กิน ดูครับ กระมงพร้าวครับโอ้โห มาแล้วเมื่อกี้จิกไม่กินเลยครับ ไม่กัดเลยครับ สงสัยจะชอบ เบ็ดโซครับผม กระมงพร้าวกระมงพร้าว ไซส์ขนาดเหยื่อจิกเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ สวยมาก ไปนอนในรังน้ำแข็งก่อน ไป ดูครับเชื้อแน่นไม่แน่น นี่ครับ แน่นไม่แน่นครับเชื้อ ลูกปลาทั้งนั้นเลยครับผม มา กระมงพร้าวสักตัวเลย โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย ปลาทรายแดงครับ อุ้ยกระมงอีกแล้วไหมวะกระมงไหมวะตอนนี้ บอกว่า ไม่ค่อยสู้เลย ไม่ใช่ครับ ขึ้นมาเป็นพวงครับ ไปญี่ปุ่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ย มาเรื่อยๆครับผม อุ้ยสาวร้องแล้วครับ ดูครับ เชื้อผมใช้ได้เลย อุ้ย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 กดกดกด หลุดหมดเลย เฮ้ยไม่หลุด <laughs> เหลืออยู่ตัวครับ ไอ้บ้าเอ้ย เรือก็ไหลเร็วเกินครับ แต่ทอดสมอก็ไม่กล้าทอดครับผม เดี๋ยวกลัวมันไปติด ปะการังข้างล่างแล้วเรียบร้อยเลยครับ ไปไหนหมดแล้ววะ กดครับ ตัวอะไรวะ น่าจะปลาญี่ปุ่นครับโอ้โหมาแล้ว ปลาญี่ปุ่น ตัวโคตรใหญ่ <laughs> ตัวโคตรเล็กแต่ก็ได้อยู่ครับ น่าจะเป็นลูกทัดอีกแล้วครับ กอง <coughs> อุ้ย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  มีกดมีกดอุ้ย น่าจะเป็นญี่ปุ่น ทรงแบบนี้ ไม่ใช่ครับเสกล่าอีกแล้ว อุ้ยสาวร้องแล้ว จังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละ อุ้ยจังหวะนี้ต้องมาแล้วแหละอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 กดครับ พอสาวร้องนี่ได้เรื่องเลยครับอุ้ย โอ้ย ได้เรื่องครับได้เรื่องแบบนี้ ติดกางเกงครับ ต้องรีบปลดครับจังหวะนี้ โดนแล้วโดนแล้ว ลูกปลาทั้งนั้นเลยครับวันนี้ ปลาใหญ่ไม่มีเลย โอ้โหลูกทัดครับ เป็นพวงเลยครับ ตัวนี้เล็กไป น่าจะเก๋าครับ แบบนี้ งัดมาเลยครับ อ๋อไม่ใช่ครับติดพุงครับ โอ้โห นึกว่าเก๋าเห็นไม่วิ่งเลย ไม้ต่อไม้เลยครับผม แต่มันกินไม่รู้ครับ กินทีละตัวครับโอ้โห ทีละตัวบ้าเลยครับ มาพวงสามเลย เอ้ยขอเสกล่าลายพวงสามแบบนี้หน่อยดิ มาแต่ลูกทัด ตรงนี้ใช้ได้อยู่ครับ อุ้ยอุ้ยโอ้ย ใช้ได้ เกือบถ่ายไม่ทันครับ ไม่รู้ตัวอะไรครับ อุ้ย อุ้ยพาแรงมาก มีเถียงครับ มีเถียงมีเถียงตัวนี้ มาแล้ว อุ้ย มาแล้วครับอังเกยครับผม หัวขาดมากครับสายเล็กเกินครับ นี่ อังเกยครับผม จิกไม่กินครับกินเบ็ดชุดโอ้โห บ้าไปแล้วครับ เบ็ดชุดนี้ หมานมากวันนี้ กับไม้ปะการังเทียมครับ ไปเลย ไปนอนกับพร้าวก่อนนะครับน้อง สุดยอด เบ็ดโศกตะมานครับวันนี้ ไปนอนกับไอ้พร้าวอ่อนก่อนเลย นี่ครับ งานวันนี้สุดยอดมาก เบ็ดชุดทั้งนั้นเลยครับผมจิกไม่กินเลยครับ ดูครับบรรยากาศตอนนี้ ทะเลเรียบเหมือนกระจกเลยครับ ลมแทบจะไม่มีเลยครับ นี่ ข้างหน้านู้นฝนตกครับ ดู ฝนโคตรเยอะเลย ดูครับ แถวบ้านผมตกแล้วครับแต่ตรงนี้ก็ แจ่มใสครับสว่างดี นี่ เบากว่าเมื่อกี้เยอะเลยครับผม กินไม่ค่อยรัวเลยครับ มีเตียงครับ อุ้ย นี่ ตัวที่สองครับโอ้โห อังเกยครับ กินเบ็ดชุดอีกแล้ว โอ้โห นี่ครับ ตัวที่สอง เบ็ดขาดเลยครับผม โอ้โห นี่ครับ กินเบ็ดชุดครับผมอังเกยครับ มาร์คไซส์ประมาณ นี่ครับฝ่ามือเลย โอ้โห ยอดยอด นี่ อังเกยอังเกย หรือว่าบ้านผมเขาเรียกว่าปลาอินหาครับ อุ้ยสุดยอด ไป นอนคู่กันเลย นี่ สองแต้มครับ กินเบ็ด เบ็ดโศกทั้งนั้นเลยครับผม โอ้สุดยอด เชื่อเมื่อกี้ครับ ได้เรื่องเลยครับผม นี่เดี๋ยวผมย้อนไปให้ดูครับนี่แถวนี้เลยครับ อังเกยครับเมื่อกี้ สุดยอด โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปผลวันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ซึ่งผมออกมาประมาณตอนเที่ยงแล้วครับวันนี้ตอนนี้ก็บ่าย 3:30แล้วนะครับเดี๋ยวน้ำลงนะครับผมน้ำลงเดี๋ยวจะเข้า ที่ไว้เรือไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องรีบกลับก่อนนะนี่ครับผลงานวันนี้ก็ เป็นเบ็ดโศกหมดเลยนะครับ วันนี้จิกไม่กินเลยครับผมนี่ วันนี้ไฮไลท์ครับ นี่ครับหนึ่งตัวครับ ตัวนี้เพิ่งได้มาเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับสองตัวครับ นี่ด้วย พร้าวอ่อนครับนี่ครับ วันนี้ไฮไลท์โซฟี่ครับผม กินเบ็ด เบ็ดโซครับเบ็ดโซผูกเองครับผมดีไม่ขาดครับวันนี้โชคดีมาก แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นลูกปลาเล็กลูกปลาน้อยครับเสกล่าลายครับนี่ครับ ไซส์สวยๆงามๆเลยครับ นี่ครับ แล้วก็จะเป็นปลาลูกทัดครับผม หรือว่าเห็นเขาเรียกว่ากระพงก้างเหลือง นะครับ นี่ ตระกูลเดียวกับปลากระพงนะครับผมนะปลานี้ นี่เลยครับ ทอดอร่อยมากครับปลานี้ โอเคครับผม ผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะไปที่ไหนกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ